ริมแม่น้ำโขงอันกว้างใหญ่ไพศาล มีหมู่บ้านชนบทที่เรียบง่ายชาวบ้านที่นี่อาศัยอยู่ร่วมกับสายน้ำด้วยความเคารพศรัทธา พวกเขานับถือพญานาคผู้ปกปักรักษาแม่น้ำโขง จึงมักจะจัดพิธีลอยโคมเพื่อแสดงความเคารพและขอขมาในคืนวันเพ็ญเดือน 11 เรือง ชายหนุ่มที่อาศัยในหมู่บ้านเกิดในคืนวันเพ็ญเดือน 11 วันที่ชาวบ้านทำพิธีลอยโคมไฟเพื่อบูชาพญานาค เรืองใช้ชีวิตผูกพันกับแม่น้ำโขงมาตั้งแต่เกิดเขาหาเลี้ยงชีพด้วยการหาปลาในแม่น้ำ เรืองรู้สึกคุ้นเคยกับแม่น้ำโขงราวกับเป็นบ้าน เขารู้สึกผูกพันกับแม่น้ำ วันหนึ่งเรืองออกไปหาปลาตามปกติ แต่แล้วเขาบังเอิญพบกับลูกแก้วสีเขียวมรกต เรืองทึ่งในความงดงาม จึงเก็บไว้กับตัว หลังจากนั้นเขาก็รู้สึกแปลกประหลาดมักจะฝันถึงพญานาคเป็นประจำ พญานาคในฝันมีรูปร่างสง่างามลำตัวเป็นสีเขียวมรกตและมักจะปรากฏตัวพร้อมผู้หญิงคนหนึ่งแต่แววตาของเธอดูเศร้า เรืองรู้สึกคุ้นเคยกับพญานาคในฝันราวกับเคยรู้จักมาก่อน ที่หมู่บ้านเกิดลมพายุฝนกระหน่ำลงมา เรืองที่กำลังหาปลาอยู่ในแม่น้ำเขาโดนต้นไม้ใหญ่ล้มทับทำให้เรือล่มเขาตกน้ำหมดสติ ตื่นมาเรืองเห็นหญิงสาวใบหน้างดงามนั่งอยู่ข้างๆ แต่ทันทีที่เรืองเห็นหน้าของเธอเต็มๆเขาก็ตกใจ ที่แท้เธอคือคนเดียวกับคนที่เรืองเห็นในฝัน หญิงสาวที่เรืองเห็นคือพญาแก้วคำกรองนากีนีที่อยู่ในร่างมนุษย์นั่นเอง ท่านฟื้นแล้ว เธอถามด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนเรืองพยายามลุกขึ้นเขาจำอะไรไม่ได้แต่กลับรู้สึกคุ้นเคยกับนาง แก้วคำกรองรู้สึกดีใจที่เรืองเริ่มมีความรู้สึกคุ้นเคย ท่านคงยังจำข้าไม่ได้แต่ข้าเฝ้ารอท่านอยู่ที่นี่มา200 ปีแล้ว ท่านวชเคนาคิน แก้วคำกรองบอกเรืองเกี่ยวกับชาติที่แล้วว่าเขาเป็นใคร ที่แท้เรืองในภพชาติที่แล้วคือ วชเคนาคินเป็นหลานของพญานาคินีศรีปทุมมาวิสุทธเทวี ครองคู่อยู่กับแก้วคำกรองนาคินีเป็นพญานาคในตระกูลเอราปัฏฐะภพชาติที่แล้วเขาโดนพญาครุฑสังหารในตอนที่กำลังขึ้นมาเล่นน้ำอาบแสงจันทร์กับแก้วคำกรอง ท่านจำลูกแก้วมรกตที่ท่านเจอตอนนั้นได้ไหม มันคือลูกแก้วมณีนาค มันเกิดออกมาตอนที่ท่านบาดเจ็บสาหัสกระอักเลือดออกมาเป็นมณีนาคสวัสดของสิ่งนี้จะช่วยให้ท่านค่อยๆจำเรื่องราวในอดีตชาติได้ เรื่องที่แก้วคำกรองพยายามจะทำให้เรืองฟื้นความทรงจำระลึกชาติได้นั้น มันผิดกฎสวรรค์ฝืนกฎธรรมชาติ เมื่อเรื่องถึงหูของพญานาคินีศรีปทุมมาวิสุทธเทวี แก้วคำกรองจึงถูกสั่งห้ามขึ้นไปหาเรืองที่เมืองมนุษย์อีก ผ่านไปหนึ่งอาทิตย์ เรืองไม่ฝันถึงแก้วคำกรองอีกเลยเขาแปลกใจว่านางหายไปไหน เขาทำทุกทางแต่ก็ไม่เจอนางอีกเลยจนกระทั่ง วันเวลาล่วงเลยผ่านไป เวียนมาถึงวันเพ็ญ15 ค่ำเดือน 11 วันที่ชาวบ้านทำพิธีลอยโคมไฟเพื่อบูชาแม่น้ำและพญานาค ในคืนที่จันทร์เต็มดวง เรืองเดินทางไปยังริมแม่น้ำโขงเขาสวดมนต์และอธิษฐานด้วยความหวังว่าโคมไฟนี้จะนำพาคำอธิษฐานของเขาไปถึงแก้วคำกลอง หลังจากทำพิธีลอยโคมเรืองนั่งรอแก้วคำกรองอยู่ริมฝั่งเพื่อหวังให้นางปรากฏตัว ซึ่งแก้วคำกรองก็มาหาเรืองจริงๆแต่ด้วยคำสั่ง ทำให้เธอปรากฏตัวได้เพียงระยะเวลาสั้นๆเท่านั้น เธอเล่าเรื่องราวให้เรืองฟังว่าโดนสั่งห้ามขึ้นมาบนเมืองมนุษย์ ทั้งคู่ใช้เวลาคุยกันไม่นานแก้วคำกรองก็หายไป หลังจากที่พญาแก้วคำกรองนาคินีถูกสั่งห้ามขึ้นไปยังเมืองมนุษย์ เรืองรู้สึกท้อแท้แต่ยังไม่ยอมแพ้ เขาตัดสินใจทำพิธีลอยโคมไฟอีกครั้งใช้ความหวังและความรักในการอธิษฐานขอให้คำอธิษฐานของเขาไปถึงนาคินีศรีปทุมมาวิสุทธเทวี ในตอนที่เรืองกำลังจะทำพิธีลอยโคมไฟผู้เฒ่าที่มีความสามารถในการติดต่อกับวิญญาณและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปรากฏตัวขึ้น ผู้เฒ่าเห็นถึงความตั้งใจและความรักของเรือง จึงบอกว่ามีวิธีที่เขาจะสามารถสื่อสารกับนาคินีศรีปทุมมาวิสุทธเทวีโดยตรงได้ ผู้เฒ่าบอกให้เรืองทำพิธีเฉพาะที่เรียกว่าพิธีบูชานาคาธิบดีให้เรืองเอาลูกแก้วมณีนาคมาถวาย เมื่อถึงวันที่จันทร์เต็มดวงเรืองเริ่มทำพิธีที่ริมแม่น้ำโขง ดวงจันทร์ส่องแสงเจิดจ้า น้ำในแม่น้ำโขงเริ่มมีประกายสีทองเรืองรู้สึกถึงพลังที่ลึกลับและเห็นภาพในจิตของเขา เป็นภาพของพญานาคินีศรีปทุมมาวิสุทธเทวีที่ปรากฏตัวต่อหน้าเขา เจ้ามีความตั้งใจที่บริสุทธิ์และความรักที่มั่นคง ถึงแม้ในอดีตชาติจะเป็นพญานาคผู้ยิ่งใหญ่ แต่ในชาตินี้เจ้าเป็นเพียงมนุษย์ธรรมดา เจ้าไม่อาจครองคู่กับพญานาคได้ เรืองได้ก้มกราบและขอร้องให้ช่วยทำให้เขากลับไปเป็นพญานาคศรีปทุมมาวิสุทธเทวีบอกกลับเรืองว่าเจ้าจะต้องผ่านการทดสอบจิตใจ บททดสอบก็คือให้เรืองละทิ้งลูกแก้วมณีนาคให้กับผู้อื่นเจ้าจะมอบให้ใครก็แล้วแต่เจ้าแต่มีข้อแม้หากเจ้าละทิ้งมณีนาคแล้วเจ้าจะไม่ได้พบกับแก้วคำกรองอีกเลยจนกว่าเจ้าจะหมดอายุขัยลงในชาตินี้เมื่อนั้นข้าถึงจะดลบันดาลให้เจ้ากลับเป็นพญานาคเช่นกันก่อน เรืองนิ่งและหยุดคิดเพียงชั่วครู่ก่อนตอบตกลงข้าจะมอบมณีนาคไว้ให้ชาวบ้านบูชาที่นี่ศรีปทุมมาวิสุทธิเทวียิ้มแต่เจ้าจะไม่ได้พบแก้วคำกรองอีกเลยเจ้าจะยอมอย่างนั้นหรือซึ่งจริงๆแล้วนี่เป็นเพียงบททดสอบจิตใจของพญานาคศรีปทุมมาเท่านั้นจริงๆแล้วเรื่องทั้งหมด เป็นแผนของศรีปทุมมาวิสุทธิเทวีตั้งแต่แรกเรื่องที่ให้เก็บลูกแก้วมณีนาคเรื่องที่ฝันถึงแก้วคำกรองรวมไปถึงเรื่องผู้เฒ่าทั้งหมดเพื่อจะทดสอบความรักของหลานชายว่าเขามีใจรักมั่นคงต่อแก้วคำกรองเพียงใดเจ้าผ่านบททดสอบแล้วหลานข้าบัดนี้ย่าจะคืนอำนาจนาคราชให้เจ้า แล้ววัชเคนนาคินก็ได้กลายร่างเป็นพญานาคที่สง่างามผิวกายสีเขียวมรกตและได้ครองคู่กับแก้วคำกรองที่บึงโขงหลงแห่งนี้ไปอีกหลายชั่วอายุคนเรื่องราวความรักของเรืองและแก้วคำกรองกลายเป็นตำนานเล่าขานสืบต่อกันมาอีกหลายร้อยปีเรื่องทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ อย่าลืมคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันนะคะ